สวัสดีครับพจน์ พรีเมียร์มาแล้ว มาพร้อมกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลการันตีคุณภาพจากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลถึงมือทุกท่านเป็นประจำทุกวันแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาโปรแกรมทีมชาติ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเป็นการพบกันระหว่างทีมตาไก่ฝรั่งเศส เปิดสนามสตาร์เดลาเมโนรับการมาเยือนของทีมชาติบอสเนีย คิกออฟเวลา 01:45 น.คู่นี้ไม่ค่อยเจอกันบ่อย แต่ล่าสุดที่เจอกันก็เป็นฝรั่งเศสบุกไปชนะบอสเนียมาได้ 1-0 โดยแมวหวานเจี๊ยบวิเคราะห์ไว้ว่าฝรั่งเศสต้องล้างอายจากฟุตบอลยูโรที่โชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย วันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างบอสเนียไม่ง่ายเหมือนกัน แต่ก็น่าลุ้นในการเก็บ 3 แต้มในบ้าน ดูแล้วคงชนะแบบหืดจับลุ้นเม็ด 2 พอไหวสรุปฝรั่งเศสมีที่เด็ดน่าชนะเกินราคาได้ จัดไปครับท่าน ขอขอบคุณหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลที่เอื้อเฟื้อข้อมูล ติดตามบอลคู่อื่นได้ที่เพจพจน์พรีเมียร์นะครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมที่เด็ดรอบดึกเราจัดให้ทุกวัน กดไลค์กันด้วยนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีมีกำไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ